ก็จังตำนี่ใส่
ตำพริกที่เฮ็ดให้กินนี่
แกงขี้เหล็ก
แกงขี้ เอาแหลกวะ พอประมาณเพราะมันแตกบ่ นี่ได้เลย กันว่าซั่น ขี้เหล็กใส่ เอาบีบน้ำมันออกบ่
มันน้ำบ่
โอ้ตำใส่ กันเลย แกงพวกกิเลสเกี่ยวกับตะปูเด้อปูโพ่เด้อ พี่น้อง ไอ้ เอฟ ซี ทั้งไอ้ยังก็บางบัวทอง สมัยตะกี้เป็นเด็กน้อยนี่ แกงพวกกิเหล็กไปสู่ปูโพ่กินเด้อ กดไลค์กดแชร์หลายเนี่ยล่ะบอกหมู่บอกพวกกันไหมล่ะ เอฟ ซี ทั้งบางบัวทอง นี่แกงที่หนังพร้อมหมดเด้
เห็นบ่
พี่ ภาพยนตร์ <laughs>
นี่หยัง มันใส
มึงเอาเด้อ เรียกเด้อเด้อบัดนี้ <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อ พี่น้องอยากให้ได้กินสุขุสุคนนี่เด้แต่ว่า โควิดเนาะแต่เขาอยู่ไปส่งไหนเนาะ มีทั้งหนังมีทั้งอัน อันนี้แหละ ผักขี้เหล็กนี่แหละแต่ว่าแกงเส้นหนังนี่แหละ อยากกินก็อดเอาพี่น้องทั้งเยอรมันก็ได้ เฮียอ้อยก็ได้ เฮียโขงก็ได้เฮียหนันก็ได้ กลับมาบ้าน ขันอยากกินขันเบิ่งคลิปแล้วกดไลค์กดแชร์นะขันมีคนติดตามนะ สิเฮ็ดให้กิน เออ ฝากติดตามไว้นำเนี่ย โอ้ในการนี่โอเคแล้วพี่น้องได้ทีละบานนี้ลงหม้อ ภาพยนตร์ เดี๋ยวใส่ให้มันตุนๆเปื่อยๆโอ้ย ต้องมึงได้เจ้า ได้ทีเด้ มานี่ หม้อเดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บพี่น้องทั้งอุบล อันนี้แกงผักขี้เหล็กอะสูตรสูตรมาจากทางอุบลน่ะ
อะไรนะ แกงขี้เหล็ก ถึงเป็นเบ้าหรือว่า เอ๋กำลังทำนี่
ปรุงปรุงปรุง
เป็นบะหมี่แล้วเนาะ
ใส่มือรถ เดี๋ยวหน่อยเดียวเอง
อะไรเนาะ แค่กี่ห่อยังดอก
บ่ได้เอาบ่ได้โฆษณา
นี่ห่อ อืม
ล้างขวดน้ำบ่
บ่บ่ เอา เอา ว้าว ไปดังเป็นโฆษณาให้เพิ่น
อืม ลองตัวเนาะ โอ้เดือดแห้งดีว่ะ
อืมใช่
ท่านกล้าดีขนาดเลย
ใช่ดีใช่ดี
แกงสี่ผู้เฒ่าเด้อไปจังหันเด้อ
เอาสิสิ
อ่าซิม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 กัน เดือดเดือดนี่เด้อพี่น้องเออขออนุญาตเด้อครับ ซิมมันก่อนถ้าบ่เผ็ดไม่ค่อยเห็น เอาพริกหน่วยมาใส่ เอาท่าเด้อ บ่ เข้มบ่ขมพอดี อืม ใส่มะเขือพวงน้ำพี่น้อง
อ่า ด้วยสัตว์
เอาปรุงเอาผักลงใส่
อ่า
โอ้ย ว้า เต็มหม้อเลยครับ
โอเค
อืม เอาละบาดนี้เฮา
ไปจบ
จอบอโอ้คือหอมผักคาแท้
เอา
กินตึบเลยพี่น้อง
อยู่ข้างล่างนะ
โอ้ เบิ่งเด้อไอมาใส่ ผู้ใดตรวจวะ มีคนตรวจบ่